อีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนรอคอยกันนะคะก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะหลายคนบอกว่าปีนี้น่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่คึกคักมากที่สุดในรอบ สี่ ปีด้วยกันโดยทางด้านของศูนย์วิจัยพยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะโดยคุณธนวัฒน์ พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์ค่ะท่านบอกว่าได้มีการไปสำรวจนะคะพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านบอกว่ามีเม็ดเงินสะพัด หนึ่งจุดสองห้า แสนล้านบาทค่ะถือว่าเติบโตจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม นะคะ สิบเจ็ดจุดสาม แต่ยังไม่เท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิดนะคะในปี หกสอง ตอนนั้นเนี่ยมีเม็ดเงินสะพัดที่ หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านบาทค่ะถ้าเทียบแล้วปี หกสอง กับปี หกหก นะคะถือว่าเราติดลบไปร้อยละ เจ็ดจุดแปด อย่างไรก็ตามค่ะก็ถือเป็นบรรยากาศสงกรานต์ที่คึกคักค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์แบบเต็มที่มานานถึง สี่ ปีนับตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงปี หกหก จึงเป็นปีที่มีเม็ดเงินสะพัดสูงสุดในรอบ สี่ ปีเช่นกันนะคะเนื่องจากประชาชนก็คลายความกังวลจากโควิด สิบเก้า บรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศก็ถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะกลุ่มตัวอย่างค่ะที่ไปสำรวจนะคะมีการวางแผนท่องเที่ยวมากขึ้นโดยมีสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปด นะคะถือว่าสูงกว่าปี หกห้า ที่มีการวางแผนท่องเที่ยวอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ เนี่ยหลายคนอยากเที่ยวมากขึ้นนะ มีการท่องเที่ยวทางทะเลค่ะที่มีการใช้จ่ายมากที่สุด หกพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทตามมาด้วยเที่ยวที่ภูเขาค่ะ ห้าพันหกร้อยสอง ล้านบาทแล้วก็ตามมาด้วยการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนะคะเป็นอันดับสามด้วยมูลค่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทด้วยกันทีนี้กิจกรรมล่ะคะนิยมทำอะไรกันนะคะปรากฏว่าในเทศกาลสงกรานต์อันดับหนึ่งเลยค่ะเป็นการทำบุญเนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยค่ะร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสาม ตามด้วยอันดับสองไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง นะคะซึ่งกลุ่ม Gen X มีสัดส่วนการไปเล่นน้ำสูงกว่า Gen อื่นๆอันดับสามคือจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ค่ะหรือจัดเลี้ยง ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่อันดับสี่ไปไหว้พระไหว้เจ้าค่ะและอันดับห้าคือทำอาหารทานอยู่ที่บ้านขณะที่การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นปีนี้นะคะหอการค้าประเมินว่าเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจจะมีอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทเติบโตค่ะในระบบเศรษฐกิจก็ทำให้ จี ดี พี ปี หกหก โตมากขึ้นราวๆร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แต่หอการค้าไทยยังคงประมาณการเศรษฐกิจปีนี้ในกรอบร้อยละ สามถึงสี่ นะคะเพราะว่ายังมีความเสี่ยงด้านสุญญากาศทางการเมืองที่อาจจะทำให้งบปี หกเจ็ด เนี่ยเริ่มใช้จ่ายไม่ทันในปีนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ